ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อขอมีวิทยฐานะชำนาญการ ข้าพเจ้า นางจารุณี โพพรม ข้าราชการครูโรงเรียนบ้านนาเอือด สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต 3 ประวัติผู้เข้ารับการประเมิน นางจารุณี โพพรม เกิดเมื่อวันจันทร์ที่ 15 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2525 ปัจจุบันอายุ 40 ปี อาศัยอยู่บ้านเลขที่ 122 หมู่ที่ 9 บ้านโนนประทาย ตำบลวาริน อำเภอศรีเมืองใหม่ จังหวัดอุบลราชธานี ประวัติการศึกษา จบปริญญาตรี วิทยาศาสตรบัณฑิต สาขาวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อม มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี ประกาศนียบัตรวิชาชีพครู มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ปริญญาโท ศึกษาศาสตรมหาบัณฑิต สาขาการบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี ประวัติการทำงาน ได้เข้ารับการบรรจุในตำแหน่งครูผู้ช่วย เมื่อวันที่ 19 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2558 โรงเรียนบ้านนาเลิน ตำบลนาเลิน อำเภอศรีเมืองใหม่ ได้รับตำแหน่งครูอันดับ คศ1 เมื่อวันที่ 19 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2560 โรงเรียนบ้านนาเลิน ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูอันดับ คศ1 โรงเรียนบ้านนาเอือด อำเภอศรีเมืองใหม่ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต 3 อายุราชการ 6 ปี 4 เดือน งานที่ได้รับมอบหมายด้านการสอน ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 และปฏิบัติการสอนในรายวิชาวิทยาศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 รวมชั่วโมงที่สอน 20 คาบต่อสัปดาห์ หน้าที่อื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย หัวหน้างานวิชาการ นายทะเบียนนักเรียน ปฏิบัติหน้าที่เวรประจำวันจันทร์ ดูแลห้องปฏิบัติการทางวิทยาศาสตร์ รักษาการผู้อำนวยการสถานศึกษา ดูแลงานระบบสารสนเทศ เช่น ระบบจัดเก็บข้อมูล DMC ระบบดูแลเด็กยากจน CCT ระบบสารสนเทศเพื่อการบริหารการศึกษา EMIS ระบบการเรียนการสอน School MIS หัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ดูแลหลักสูตรสถานศึกษา หลักสูตรสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ปฏิบัติงานตามนโยบายของรัฐบาลและงานอื่นที่ผู้บังคับบัญชามอบหมายตามคำสั่งโรงเรียน และดูแลระบบการประกันคุณภาพภายใน การปฏิบัติงานและผลงานต่างๆ เพื่อรับการประเมินขอมีวิทยาฐานะครูชำนาญการ ด้านที่ 1 ด้านวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ตอนที่ 1 การมีวินัย ข้าพเจ้าปฏิบัติตามระเบียบวินัย ถือปฏิบัติตามเกณฑ์ กติกามารยาท ขนบธรรมเนียม เป็นสมาชิกที่ดีขององค์กร และปฏิบัติตนเป็นพลเมืองที่ดีของสังคม โดยข้าพเจ้าได้ปฏิบัติตามหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มความสามารถ ขยันมุ่งมั่นในการทำงาน ปฏิบัติตามจรรยาบรรณวิชาชีพ ข้าพเจ้าปฏิบัติตามกฎหมาย ระเบียบแบบแผนของทางราชการอย่างเคร่งครัด เคารพสิทธิหน้าที่ของตนเองและผู้อื่น ยึดมั่นในคุณธรรมจริยธรรม รักและศรัทธาในวิชาชีพครู ปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย จากผู้บังคับบัญชาอย่างเต็มความสามารถ ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ตรงต่อเวลา อุทิศเวลาในการทำงานอย่างเต็มที่ ทั้งในด้านงานการสอนและงานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย อย่างสม่ำเสมอ ทุ่มเทและตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ด้วยความมุ่งมั่นขยัน รับผิดชอบในงานอย่างเต็มกำลังความสามารถ ใฝ่หาความรู้เพื่อพัฒนาความสามารถของตนเอง นำความรู้ที่ได้มาประยุกต์ถ่ายทอดให้แก่ผู้เรียนทั้งในเวลาเรียนและนอกเวลาเรียนด้วยความเต็มใจ ข้าพเจ้าได้รับมอบหมายแต่งตั้งให้เป็นหัวหน้างานวิชาการ รับผิดชอบงานเกี่ยวกับวิชาการ ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต คำนึงถึงผลประโยชน์ของทางราชการ ไม่เคยใช้ตำแหน่งหน้าที่ในการแสวงหาผลประโยชน์ให้ตนเอง มีความโปร่งใส สามารถตรวจสอบได้ และใช้ทรัพยากรต่างๆของทางราชการอย่างรู้คุณค่า
ตอนที่ 2 การประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ในด้านการสอนอย่างมุ่งมั่น ในรายวิชาที่ได้รับมอบหมาย อย่างเต็มความรู้ ความสามารถ ดูแลเอาใจใส่นักเรียนในด้านการเรียน และความประพฤติให้นักเรียนเป็นผู้ที่มีความรู้ ความประพฤติที่ดี สามารถอยู่ร่วมสังคมได้อย่างมีความสุข ด้านงานทะเบียน ข้าพเจ้ามีความรับผิดชอบปฏิบัติงานที่ได้รับมอบหมายอย่างตั้งใจ เสร็จทันเวลา พร้อมทั้งประพฤติปฏิบัติตนอย่างเรียบง่าย รู้คุณค่าของทรัพยากร ข้าพเจ้าปฏิบัติตนเป็นพุทธศาสนิกชนที่ดี เข้าร่วมกิจกรรมวันสำคัญทางศาสนาอย่างสม่ำเสมอ หลีกเลี่ยงอบายมุขทุกชนิด เป็นแบบอย่างที่ดีแก่นักเรียนและผู้อื่น แนะนำนักเรียนให้เป็นคนดี มีคุณธรรมจริยธรรม มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ รู้จักเสียสละ มีความอ่อนน้อมถ่อมตน ข้าพเจ้าเทิดทูนในสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ทำหน้าที่เป็นพลเมืองที่ดี ใช้สิทธิและหน้าที่ตามระบอบประชาธิปไตย โดยการไปใช้สิทธิเลือกตั้งทุกครั้ง ทั้งในระดับท้องถิ่น และระดับประเทศ รวมทั้งการมีส่วนร่วมส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมการเลือกตั้งสภานักเรียน โดยวางตัวเป็นกลาง ตอนที่ 3 การดำรงชีวิตอย่างเหมาะสม ข้าพเจ้าดำรงชีวิตตามแนวทางหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีแก่เพื่อนร่วมงาน และใช้ชีวิตอย่างพอเพียง มีการคำนวณรายรับรายจ่ายอย่างเหมาะสม ไม่ใช้จ่ายฟุ่มเฟือยเกินความจำเป็น ทั้งอยู่ที่บ้านและที่ทำงาน เช่น การปลูกผักสวนครัว เพื่อประหยัดค่าใช้จ่ายในครอบครัว การเก็บออมเงินส่วนหนึ่งไว้ในยามฉุกเฉิน การทำประกันชีวิตเพื่อคุ้มครองและสร้างความมั่นคงให้กับคนในครอบครัว ปฏิบัติตนอยู่ในศีลธรรมอันดี ละเว้นอบายมุขและสิ่งเสพติด รวมทั้งการเข้าร่วมกิจกรรมรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด การส่งเสริมให้ความรู้เกี่ยวกับสิ่งเสพติดทั้งในโรงเรียนและนอกโรงเรียน ตอนที่ 4 ความรักและศรัทธาในวิชาชีพ ข้าพเจ้าพัฒนาตนเองให้มีความรู้ ความเจริญก้าวหน้าในวิชาชีพอย่างสม่ำเสมอ โดยการอบรมเชิงปฏิบัติการ การประชุม การสัมมนา กิจกรรมต่างๆ ของวิชาชีพและทางวิชาการ เพื่อพัฒนาความรู้เกี่ยวกับการวิเคราะห์หลักสูตร กระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ รวมทั้งหาความรู้ที่เกี่ยวข้องกับรายวิชาที่สอน และเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่จะเป็นประโยชน์ต่อการพัฒนางานในวิชาชีพของตนเอง เพื่อนำความรู้ที่ได้มาพัฒนาการจัดการเรียนการสอน และพัฒนาสื่อการสอนให้เหมาะสม ซึ่งจะเป็นประโยชน์ต่อการเรียนรู้ของนักเรียน ตอนที่ 5 ความรับผิดชอบในวิชาชีพ ข้าพเจ้าวางแผนการปฏิบัติงานอย่างเป็นระบบ มีความมุ่งมั่นตั้งใจในการปฏิบัติหน้าที่การสอน ทุ่มเทในการฝึกฝนพัฒนาศักยภาพผู้เรียน จัดหาสื่อการเรียนการสอนที่เหมาะสม ส่งเสริมการเรียนรู้ของนักเรียนให้เต็มตามศักยภาพ นักเรียนสามารถนำความรู้ไปใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน ด้านที่ 2 ด้านความรู้ความสามารถในการจัดการเรียนการสอน ข้าพเจ้าได้ประชุมกับฝ่ายต่างๆ ในฐานะหัวหน้าฝ่ายวิชาการในการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา และกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ พัฒนางานวิชาการโรงเรียน ประเมินและปรับปรุงหลักสูตรให้สอดคล้องกับนโยบายของโรงเรียน จัดทำแผนการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลาง และหลักสูตรสถานศึกษา บันทึกผลการจัดการเรียนรู้และนำมาพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ด้านที่ 3 ด้านผลการปฏิบัติงาน ผลการพัฒนาผู้เรียนได้ดำเนินการวัดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน จากแบบทดสอบวัดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ก่อนเรียนและหลังเรียนของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปีการศึกษา 2563 ปรากฏว่าคะแนนเฉลี่ยหลังเรียนสูงกว่าก่อนเรียน คิดเป็นร้อยละ 20.2 ของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ในปีการศึกษา 2563 มากกว่าปีการศึกษา 2562 คิดเป็นร้อยละ 8.62 รางวัลที่ภาคภูมิใจ จากการปฏิบัติงานอย่างเต็มกำลังความสามารถ ส่งผลให้ข้าพเจ้ามีรางวัลที่ภาคภูมิใจดังนี้ ได้รับรางวัลครูดีไม่มีอบายมุขปีการศึกษา 2562 รางวัลครูดีของแผ่นดินขั้นพื้นฐาน โครงการเครือข่ายครูดีของแผ่นดิน ปีการศึกษา 2563 รางวัล Model Teacher และรางวัล Buddy Teacher ในโครงการพัฒนาการจัดการเรียนการสอนวิทยาการคำนวณ ของครูสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต 3 ด้วยชุมชนแห่งการเรียนรู้วิชาชีพ PLC สำนักงานเลขาธิการคุรุสภา รางวัลครูผู้สอนดีเด่น กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี รางวัลเหรียญทอง ครูผู้สอนการแสดงทางวิทยาศาสตร์ จากงานศิลปหัตถกรรมระดับเขตพื้นที่การศึกษา ได้รับรางวัลเหรียญเงิน การแข่งขันอัจฉริยภาพทางวิทยาศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึง 6 และรางวัลอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาตนเอง และการพัฒนาวิชาชีพ ขอขอบพระคุณ ท่านผู้อำนวยการ คณะครูทุกท่าน และนักเรียนทุกคนที่ได้ร่วมส่งเสริมและช่วยเหลือในการทำงานตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ขอขอบพระคุณ ท่านคณะกรรมการผู้มาประเมิน และแนะนำด้วยไมตรีจิตอันดี ข้าพเจ้าขอนอบน้อมรับคำแนะนำต่างๆ ไปปฏิบัติและพัฒนางานให้ดียิ่งขึ้นไป ขอขอบพระคุณค่ะ